เต้นข้างเวทีเด้อด้วยน้ำเมา ไอ้นางฟังลำพับเพียบเพียบลองให้กันกันกับเขาหรือหักแม่นแม่กระเซวกระบ่าวฟังลำไปหนึ่งใน อ่อนนี่แหละใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าหลังแขนขาอ่อนวันอยู่ถึงหัวอ่อนผู้เพน้ำหาแรงศพสายตาแรงบุญมานา มักเป่าฟังลำอยากชวนไปลำแห่ลอยยิ้มหวานไอ้อย่าพ่อลำข้างขอลายได้บอที่ต้องเปิดหา นึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดเลยสาวมาลำได้ที่นี่ใจดีรูปหล่อพักก็พาสำอางลำสะเจนกับคำและต่อขอคนแนมทางรักและพบขอจบอยู่ยังเป็นยังกระซังมีอายุเคียงข้างอย่าอ้อมละมือเอ่ยสิได้ บ่น้องอ้อโยกอายุ มาพออินได้มีมันแล้วพี่อิลีได้พอสิแต่บ่ขอคำสักคำฟังมึงไปน้ำได้บ่โดนตีตามีบ่มีบ่รักคนจากสีตีแล้วแต่เราขอกระไดองค์แต่งจังกุศลตีตันมือแต่งใจมาสอง สะเอื้อนสะอ้อนหาเมื่อตะมัวหมักเปล่าฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้าน เทคโนโลยีสิริไฟจะเลือดหลอดก็แค่ว่าอ่าน อยากแม่ใจเบื่อดึงอายเข้ามาไปหินมาผ่านนอกลำอยู่เชิงหันอย่าเสียไอไป ว่าใช่แน่ ผู้ใดมาสูงปานมันเลย เจอคนใช่ไม่ไผ่ไม่ย่ำก่อลำจากก่อนเจอคนใช่ไม่ไผ่ไม่ย่ำก่อลำจากก่อนมาบังลำผู้ใดเขารับตีบจากพ่อยง ตอนนี้ให้เป็นพ่อยกนะคะจังหน่อยสิได้ยกพอ เฮ้ย ไปนับเดบอเธอที่ตาละมีบอมีบอรักคนจังสี่นาทีแล้วแต่เราขอก็ได้ลองแต่งกันคือสนาทีตะเมื่อแต่งชายมาสอง สะเอิดสะอ้อนหาเมื่อตามัวมากว่าฟังละอยากสิขอไปนะไปนำไปนำไปนำที่ว่า จะได้ปานตำรวจดอกบ่ยอมนะคอย ไปเมื่อดึงไอ้เข้าไปไอ้หินมาหาน้องลำอยู่ถึงฮะอย่าเสียไอ้ไปหัวใจเน่ เจอ พ่อแม่ละยานคอยดี ซึ่งเข้าใจไว้ไว้มาอยากขอลองจากจะขอบคุณค่ะอันนี้จากใครคะ ผู้บ่าวห่างๆคือเก่าบอก ยุใส่อย่างนี้ผู้ใดผู้บ่าวห่างๆยกก็คือสูงๆนะคะ จะไม่นั่งยกไข่เนาะอย่ามาหาหลาได้เด้อ อย่ามาหาหลาได้เด้อ เฮ้ยเฮ้ย จะไม่นั่งยกไข่จะไม่รอจะไม่รอลอยเมียดเนาะ อะไรนะคะ เอ็มเมื่อกี้ขออีกรอบหนึ่ง อันนี้เงินเจ้าของเงินยืมเพิ่นมา ยืมเพิ่นมายืมเพิ่นมายังมาขอขอได้ยังไง คอยว่าคอยเด้าเกินยี่สิบบาทอยู่เนี่ย เนี่ย แถม เอาจากไหนเอ่ยเฮ้า สู้เขาเลยบอกคะ กดเดี๋ยวอย่าฝ่าเด้อหัวหน้าเด้อ กฎกติกาของนักร้องผู้หญิงเวลากินเหล้ากินเบียร์ ผู้ใดเป็นผู้เอามาให้ต้องถือแก้วเจ้าของมานำ แก้วไอายมา เอาแก้วไอายมา ต้องเต็มแก้วเหมือนกันนะคะ ว้ายแก้วทอดขีตานี่ เอาซ้ำลาเนี่ยเออยืมแก้วเอี้ยแล้วสักคนน่ะนะ เออ หมดแก้วนะคะ หมดแก้วค่ะ อะไรนะ แก้ววัด เอาไปขึ้นวัดตัวโน้ ก็กินน้ำมันจะก่อนค่อยเอาไปขึ้นวัด เอาเป็น หมดเก่ง ไอ้ยกก้อนนี้ล่ะบ่โกงแน่นอน ปาดท้วงเงินอยู่น้ำข่อยยังบอกกล้าอยู่ เอาเร็วเร็วเร็วมันเสียเวลาหนึ่งสองสามฮึบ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  เหียกเหี่ยวรถเป็นอย่างอยู่ในประเทศแนวอื่นคือบ่ได้หายใจอยู่นี่ ยกค่ะ ยกค่ะ หมดแก้วหอดเขี้ยวข่อยได้ดองพอดี ก็คือเอื้อมแห้งแท้ หนึ่งสองสาม แก้วหน่อย แก้วอีหลาแค่แก้วแก้วเพิ่นแค่แก้วหน่อยเดียวกระซังเขาได้เปรียบเนาะเอาใหม่หนึ่งสองสาม เลิกก่อนแล้วพังผุนพังนี่พระท่านได้เลย พร้อม
เออ เอียงก่อนครับ
เพื่อนคิดว่าจะเลิกอีหลีนะบาง เพื่อนคิดว่าจะเลิกอีหลีเฮ็ดอีกจักเทื่อนะหนึ่งสองสาม อีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงหนึ่งสองสาม
มันสิบหักเสร็จเพิ่นบ่ครับบัดนี้ครับ
เอาขึ้นเป็นอย่างนี้ ขึ้นเป็นอย่างนี้บัดนี้ บอกต้องหังว่ารักในเหตุผลไอหรือแต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วอ๋อก็ผ่านเงื่อนไขว่าปีดกาจังเอวใจหักแล้วบ่อยากไปใส่ไก่ตา แค่ยังนาภาษาคำคนว่า ความหักเขา ต่างๆนานาเรื่องเขาสองคนแล้วแต่ไผสิว่าเขาสำคัญกว่าอย่าสนสายตาใครมอง มียังของกันในใจกับพานมียังของข้องกันกับพานความที่ผ่านเข้าไปทั่วทุกตลาดทุกตลาดหาไฟเบ้ากันใจน้าตั้งมีประเทศห้องซอกคอยสมองได้ได้สนใจให้เจ้า รักของสองนะเอาอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักนะไอแม่ใครก็ตั้งนะอานะเรื่องเหตุของพี่วัฒนธรรมท่านว่าอาจะขอเถิดนาความรักนั้นมาจากใจ จะเพศไหนๆเราก็คนเหมือนมันกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม ผิดยกสมัยจะผิดกันเด้อจากสินะแม่น้อง ไม่ต้องอายที่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงข้าง เดินจับมือให้โลกต้องดู เมื่อรักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดแค่พี่เอ็นได้เลิฟอินเลยเดาว่าเป็นมาซะ ใส่เอวคุณพี่ใส่เอว เฮ้ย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  แค่ห้องสองคนเท่านั้นแค่ห้องสองคนเท่านั้นฮักกันแค่ยังผู้อื่นมันคือไม่ค่อยและเจ้าให้เมาอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใส่ให้ว่ากะสร้างยิ้มใส่ใส่ให้ว่ากะสร้าง เอาเข้าใจ ทุกอย่างก็พอแล้วเออเออ คอยว่าละตัว ว่าละตัวนี่โอ้มันจะต้องดีขึ้น โยกกันต่อโยกกันต่อรอบนี้ยาวไปยาวไป เฮ้เฮ้เฮ้ ฮึบฮึบชวนชวนชวน บอกเพื่อจะเปิดดูไหลวะ ไอ้สบาย